V5 ไหนหัวไหนหัว
ไหนว่า
ไหนว่าร้อยๆไหนว่าได้พุงน้ำพนันนะ อยู่นี่มันยิ่งอ้วนขึ้นทุกวัน โอ้โหไหนหัวพุงนำเลย
รองเท้านี่รองเท้าในหัวเลยนะ
รองเท้าไหน พุงนำ
ในหัวสวนยางนากุ้ง
ไส้กรอกอร่อยไส้กรอกอร่อย
พร้อม
แลมันตัด
แลกันฮิตนะ
โอเค
ปักษ์ใต้บ้านเราไบรท์V5
โอ้ ละปักษ์ใต้บ้านเรา ละโอ้ละปักษ์ใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราเลยอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา โอ้ต้นยางยังยืนคงทน เหมือนดังโคนปักษ์ใต้ไม่ท้อชีวา โอ้แม่น้ำตาปี ยังไหลหลากมา เหมือนน้ำตา ชาวใต้ที่ไหลร่วงริน โอ้ละปักษ์ใต้บ้านเรา ละโอ้ละปักษ์ใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราเลยอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา ค่ำคืนนี้ เสียงกลองโนรา เสียงหูแววมา ข่าวว่าไม่พอจะกิน กรีดยางป่าตองทำงานอยู่เป็นอาจิน แต่ว่าไม่พอกิน หนี้สินอีรุงตุงนัง โอ้หนุ่มสาวพวกเจ้าไปอยู่ที่ไหน รู้ไหมเมืองใต้ขาดคนจะคอยดู แล เอาเมืองใต้วันนี้ ยังมีแต่พ่อและแม่ กลับไปช่วยดูแลกันนะปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้โอ้ละปักใต้บ้านเราโอ้โอ้ละปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา อย่าไปไหนกลับใต้ว่าเรา
ค่ะขอทางนี้ก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โต้งคะ
ไบรท์เป็นคนที่ทำให้เหมือนโจทย์เพลงมันง่ายเหลือเกินอ่ะ แทบจะทุกวีคเลยนะ รู้สึกงี้จริงๆ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรจริง
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเพลง
ดูเป็นเพลงตัวเองไปซะหมด
ๆ คืออย่างเงี้ย <clears throat> ถ้าใครได้เอาวิดีโอเนี้ยไปดูนะคะ อยากให้เห็นเลยว่า ถามว่าไบรท์ทำไหมว่าท่าเนี้ยทำไหมทำท่าที่เปิดผายมือทำไหมทำแต่ทำถูกที่ถูกเวลาเพราะเขาสื่อสารนะเขาชี้ไหมชี้ ถูกที่ถูกเวลาเรียกกลับเรียกกลับมา แต่กลับภาคใต้บ้านเราแต่ทางใต้เนี่ยมันอยู่ทางไหน อันนี้ยังไม่ค่อยไม่แน่ใจ ถ้าจบไม่ค่อยแน่ใจ อุเมนางอุเมนางโกดเนี่ยเหรอ
หนุมาน
นะ แล้วมันมีความขี้เล่นอยู่ในเพลงคือว่าคือมันอิสระเหลือเกินอ่ะ ในการที่เขาจะทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
แม้กระทั่งท่าร้องไห้ยังเป็นท่าเนี้ยมันแบบ
เกาหลี
มาก
ใต้เกาหลี
มันเข้ามากเลยอ่ะ
บีโป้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 
มันคือการบริหารเสน่ห์ตัวเองบริหารโชว์ด้วยให้มันแบบแต่ละอันมันไม่เท่ากันเลยฮะมันกราฟมันสนุกมากจริงๆครับ
คุณครับ
นิดนึงนิดนึงแค่ตอนที่แบบเวลาที่ทำแล้วมันน่ารักอ่ะช่วยมั่นใจด้วยว่ามันน่ารักอย่าเขินตัวเองมันจะมีแบบ นิดนึงอ่ะนิดนึงที่เขินตัวเองอ่ะแค่นั้นแหละที่เหลือดีมาก
ต่อไป คลาสอะไรครับ
อ่ะคลาส voice แหมฉันก็ลืมมัวแต่ตกตะลึง
อย่าไปไหน
ดีค่ะดีชอบไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะดีอะ
นี่เอาอารมณ์ส่วนตัวออกไป
เป็นความภูมิใจของตังเกค่ะเล็กน้อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เล่นใหญ่เนาะ
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
อยู่ตรงนั้น ก็บอกว่า หนูเร่งจังหวะไปนิดนึงแค่นั้นเองนะครับแต่ว่า นอกนั้นก็โอเคเรื่องของคำ
เอาตัวเข้ามา
ภาษาชัด
เอาตัวจริงเข้ามา
ตัวจริงเหรอ ดีครับแล้วก็คือรายละเอียดที่เราใส่กันอ่ะวันนี้พี่ไบร์ททำให้แบบทุกๆคำที่แบบเราไกด์กันอะไรกันมันรายละเอียดมันดีมากแล้วก็สนุกครับไม่มีอะไรติเลยในเรื่องการร้องนะครับดีแค่ ตอนท้ายคือว่าให้มันกระชับขึ้นอีกนิด เหมือนที่เราบอกกันคำว่าแบบเสียงนางลุงแววมา อย่างนี้ยังนางลุงแววมา ข่าวว่ายังจะเชื่อมไปอีกอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่าดนตรีมันสนุกมันตึงดึงดึงดึงมันตึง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 อย่างเงี้ยแต่มันได้ไงลูกเหมือนที่เราตัดกันเสียงนางลุงแววมา ข่าวว่าไม่พอจะกินแล้วตัดมันจะได้แบบชุกชักหน่อยตามท่าหนูหนุมานอุเมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มีแต่พ่อและแม่ขอให้มันแบบพ่อและแม่จริงๆใช่ไหมที่เราบอกว่าเมืองใต้วันนี้ยังมีแต่พ่อและแม่ตรงนี้หยอดได้ค่อยกลับมาช่วยโดแล ค่อยต่อเข้าใจไหม
แม่พันนี้
มันแบบพ่อและแม่กลับมาช่วยโดแลภาคใต้บ้านเรา ก็ร้อยละและร้อยร้อยเลย
อ่ะคลาสแดนซ์
จริงก็รู้สึกว่าไบร์ทตอนแรกๆจะเขิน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 ที่จะทำแต่อยากจะบอกว่าไบร์ททำแล้วดูดีไม่ต้องเขินทำเลยเต็มที่แล้วก็ชอบแบบ feel ในความที่กล้าเล่นกล้าทำท่ามันก็เลยทำให้โชว์แบบดูสนุก อะไรแบบนี้ระวังอันเดียวที่ยกเนี้ยมันจะดูค่อมๆไปนิดนึงระวังเรื่องหลังนิดนึง
เรื่องยืนเรื่องเดิม
จะดูแบบเป็นคนมีอายุนิดนึงถ้าเกิดทำหลังค่อม
ไบร์ทตื่นเต้นมากวันนี้ รู้เลยว่าไบร์ทตื่นเต้นมากเพราะว่าเราซ้อมด้วยกันแล้วก็จะรู้ว่าพอตื่นเต้นมันก็จะมีอะไรหลุดๆเยอะมากแล้วก็ไอ้ท่าที่แบบซ้อมมาจนไอ้นี่แล้วไอ้ทุกอย่างมันกลับมาใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็เร่งจังหวะด้วยซึ่งปกติเวลาซ้อมจะไม่ค่อยเป็น แต่ก็ดีเพราะว่าไบรท์สามารถเอาตัวรอดบนเวทีได้อยู่แล้วมีของตัวเองดีอยู่แล้วก็ให้ระวังถ้าไม่ตื่นเต้นแล้วก็จำได้ว่าเราทำอะไรกันมาบ้าง ในสิ่งที่แล้วก็เป็นเหมือนตอนที่เราซ้อมในห้องสบายๆมันก็จะดีกว่า
คือสำหรับผู้ชายนะเรามองว่ามันกำลังดี เรามองว่ามันเหมือนคนที่ ไม่ได้ประดิษฐ์แดนอ่ะ
เต้นไม่เป็นก็ได้
มันเต้นไม่เป็นอ่ะ
ก็เป็นอย่างเงี้ย
แล้วมันก็แอบมีการแสดงนิดนึงเงี้ยแล้วนี่อันนี้ผมมองว่าอย่างนั้นนะสำหรับมองมุมมอง
เหมือนกัน
ครับแค่นี้ครับ
ครับ
อ่ะลองยืนท่านี้สิท่าแบบโซ่ยืนอะทหาร ไม่ต้องอาย พึงสูดลมหายใจลึกๆอ่านไว้ถูกแล้วฟังครูรัก แล้วฟังครูรักเพิ่ง
แมวน้อย
เรื่องที่อยากชมคือว่า คือเพลงอ่ะ เราจะเข้าใจง่ายถ้ามันเป็นเพลงเร็ว มันก็จะใส่ไปเลยแบบเด็กปั๊มใส่ไปเลยแบบตังเกอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นเพลงช้าเนี่ยมันก็ได้ซาบซึ้งมันก็ได้อะไรเงี้ยมันก็จะนึกถึงทางโชว์ออกเพราะว่าเพลงช้าเราจะได้สื่ออารมณ์เพลงเร็วเราจะสนุกมันใช่ป่ะ คนที่ได้เพลงแบบเนี้ย คือมันไม่ช้ามันไม่เร็วบางที มันคิดยากอะว่าจะเดินทางไหน แต่อย่างที่บอกอะไบรท์ก็ทำออกมาได้น่าสนใจ คือถ้าทำไม่ดีนะมันจะน่าเบื่อไปเลยนะกับประมาณเนี้ย อันเนี้ย คือเรื่องชม ขออยากจะเพิ่มนิดเดียวตรงความหมายตรงที่บอกว่า โอ้หนุ่มสาวพวกเจ้าไปอยู่ที่ไหนรู้ไหมเมืองใต้ ขาดคนจะคอยดูแลมันเหมือนจังหวัดมีแต่คนแก่กับเด็กอะแต่คนที่แบบจะพัฒนาได้จะดูแลอะไรได้ก็เข้ามาขุดทองมาทำงานมาเรียนในกรุงเทพอะไรเงี้ย ครูอยากให้ตรงเนี้ย มันสื่อความ จริง แบบจริงใจที่จะบอกว่า กลับมาเหอะมาช่วยดูแลมาพัฒนาเพราะว่าภาคใต้ของเราก็เป็น ทรัพยากรอุดมสมบูรณ์นะ มันอยู่ได้กินได้ทำมาหากินได้อะไรเงี้ยอย่าแบบคิดว่าการที่ได้มาทำงานในกรุงในเมืองหลวงมันจะเป็นสิ่งที่ดี อะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้ ก็ดีอยู่แล้วแต่อยากให้จริงใจไม่งั้นมันจะสนุกเพราะเราจะเดินขาถ่างตลอดเวลา มันก็เลยดูไม่น่าเชื่อถือ มันแบบเอ๊ะมันเป็นฝีมะม่วง
ไม่ใช่ทำไมไม่คิดว่าเขาเป็นโนราเก่าโนรา
กลางขาปุ๊บย่อปุ๊บใช่แล้วอ่ะ
หรือว่ามันเพิ่งลงจากหลังม้ามามันก็เลยเดินที่ไปตลอดทั้งเพลง
เป็นฝีจริงๆอ่ะ
เหรอ
เป็นฝีจริงๆใช่ไหม
หายแล้วครับ
หายแล้ว
หายแล้ว
ไปรู้เขาเอ้ย
แค่นี้ นอกนั้นก็ชื่นชมหมด เวลาพูดถึงท่อนแรกแม่น้ำภูเขาพูดถึงความงามธรรมชาติสวยงามธรรมชาติอะไรเนี่ยดีแล้วครับแต่ว่าขอท่อนเนี้ยที่มันแบบว่าดูจะ ขอความจริงจังหน่อยจริงใจแต่ไม่ใช่เครียดนะครับไม่ใช่ดุนะครับ คือเอาแน่พวกเรากลับมาเหอะพ่อแม่เราก็อยู่มาอยู่ใกล้ๆมาอยู่บ้านเรานะอะไรเงี้ย เพิ่มความจริงจังเข้าไปไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบ อย่างเงี้ยตลอดแค่นี้เองนอกนั้นชอบครับขอบคุณครับเชิญป้าแจ๋ว
นี่คือไบรท์ นี่คือไบรท์เจ้าตำรับแห่งความหน้าไม่อาย ทำไมถึงหน้าไม่อายเพราะสิ่งที่ทำอ่ะในผู้ชายปกติอ่ะมันจะทำไม่ได้เพราะมันอาย ฟังเอาไว้นะเพราะบางอย่างเนี่ยมันอายจนเราไม่กล้าทำพอเราไม่กล้าทำปั๊บเพลงมันก็ไม่สุดพอไม่สุดมันก็คือไม่ใช่แต่เนี่ยมันคือชีวิตไทยอ่ะแล้วไบรท์ทำอ่ะพี่เห็นทุกอย่างเลยที่ไบรท์ทำเช่นโนรา หรือว่าเป็นพรานบุญก็มีแถมเป็นหนังตะลุงก็มีคือมันมีทุกอย่างเลยอ่ะมันมีทุกอย่างที่บ้านไบรท์มีอ่ะแล้วพี่ดูพี่เชื่อว่าถ้าเป็นคนใต้มานั่งดูแล้วเขาต้องน้ำตาไหลแล้วรีบซื้อตั๋วไฟกลับบ้านเลย มันคือนึกออกไหมว่าทำไมเราถึงบอกว่าสาวรำวงหรือตังเกอะไรเนี่ยมันยังดูเป็นไฮโซอยู่เพราะมันไม่บ้านเท่านี้มันต้องกล้ามากกว่านี้มันต้องหน้าไม่อายมากกว่านี้หน้าไม่อายที่ทำในสิ่งที่แบบว่ามันทำแล้วดูขัดขัดเขินเขินกับตัวเองคือหนุ่มยุคใหม่อ่ะยุคเกาหลีแล้วว่าจู่ๆมาทำปักใต้บ้านเราจะไปไหน นึกออกไหมในคนปกติทำไม่ได้แต่ไบรท์ดันหน้าไม่อายทำได้ มันคือคำชมปนคำด่ายังไงก็ไม่รู้ แต่ต้องถือว่ามันผ่านตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนอื่นในเพลงที่เป็นบ้านๆแบบเดียวกันจะต้องหาทางศึกษาวิธีกำจัดจุดอ่อนของตัวเองตรงนี้ไปคือทำให้มัน ดู smooth ทุกอย่างมันเป็น harmony กันหมดร้องก็ดีท่าทางก็ดูแบบว่าไปกันหมดจนไม่รู้ วันนี้ไม่ชมแล้วเดี๋ยวเสียอีกไม่เอาแล้วไม่ชมแล้วคือพูดง่ายๆคือมันไปกันได้ดีมัน get along well ก็แล้วกันแต่ว่าอันหนึ่งที่ไบรท์มักจะเป็นเดี๋ยวถึงเวทีจริงก็อาจจะเป็นอีกต้องสะกดจิตไว้ว่าอย่าอายอย่าตื่นเต้นคือความตื่นเต้นที่กลัวว่าฉันทำออกไปแล้วมันจะดีไหมเนี่ยมันทำให้ไบรท์เนี่ยเกรงก่อนในตอนแรกแล้วเดี๋ยวมันก็มา feel นั้นมันก็มาไอ้ feeling เนี้ยมันมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าไบรท์จะตั้งใจกับมันก่อนลองขอให้สนุกแล้วแบบว่าเนื้อออกไหมเธอเป็นคนใต้แล้วร้องเพลงที่ชวนเพื่อนกลับบ้านอีกมันเลยได้อะมันคือมันเบิ้ลความจริงใจเข้าไปหลายอันแล้วความที่บ้านๆความที่ไม่คิดอะไรหน้าไม่อายที่จะทำไอ้สิ่งที่มันต้องทำเนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกอย่าง smooth ไปหมดเป็นสมูทตี้ดูดปุ๊ดปุ๊ดไปเลยสบายลื่นคอ อร่อยขอบคุณครับ ครับ และต่อไป